ห้าสี่
ให้คอยเบิ่งแด
ใครคอยเบิ่งแน่
สบายดีเมืองจันทน์เวียง
เวียงจันทน์เวียงจันทน์
สนับสนุนโดย บี บี คลินิก
ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปเที่ยวสถานที่ที่สำคัญในเมืองเวียงจันทน์พิธีกรของเราก็ขอเพิ่มพลังกันก่อนครับ
ข้อยขอเบิ่งแด่สบายดีเวียงจันทน์
เนื่องจากในวันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะคะ ทางรายการ Let Me See และก็พวกเราเลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาในประเทศลาวนั่นเอง และสถานที่แรกที่เราจะมาก็คือ ประตูชัย
ถ้ามาเวียงจันทน์แล้วไม่มาประตูชัยแสดงว่ามาไม่ถึงต้องขึ้นไปข้างบนด้วยนะรุจิรุจิไปก่อนเลย
แล้วก่อนล่ะ
หมูเฮาซิมาฮอดถึงประตูชัยแล้วเด้อ
ไป เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาสร้างเป็นอนุสรณ์สถานให้กับผู้ที่เสียสละชีวิตในสงครามฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่ แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นประตูชัยแทน แล้วเวลาที่ใครมาที่เนี่ยทุกคนก็ต้องมาขึ้นไปข้างบน
อืม
เพื่อจะได้เห็นวิวของเมือง
เมืองลาวทั้งหมดใช่ไหมสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหม
สามร้อยหกสิบองศาในเวียงจันทน์ยังไม่ลาวทั้งหมด เหนื่อยก็ยังมีที่ช้อปปิ้งซื้อของฝาก
ชั้นเจ็ดแล้ว คือตรงเนี้ยวิวเราที่เรามองไปอ่ะจะเห็นนครเวียงจันทน์หมดเลยค่ะเมื่อกี้ที่พี่เขาบอก
สามร้อยหกสิบองศาแล้วหมุนรอบหมุนรอบด้านตัวเอง
อืม
แต่ว่ารุจิ
อะไร
พี่กรณ์อยู่ไหนทำจริงเหอะ
ไหนบอกขึ้นมาจะเจอไงพี่เอพี่กรณ์น่ะ
นั่นหรือเปล่ากระเป๋าเขียว
เอ้า น้อง
นี่
ขี้ข้านยัง เมื่อยแล้ว ถ่ายรูปอยู่
นอกจากนี้นะครับประตูชัยแห่งนี้ยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารันเวย์แนวตั้ง เพราะชาวลาวเอาปูนที่อเมริกาที่จะนำมาสร้างสนามบินใหม่ในนครเวียงจันทน์มาสร้างประตูชัยแทนครับ
ข้อยขอเบิ่งแน่สบายดีเวียงจันทน์
พระธาตุหลวงนะคะ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของชาวเวียงจันทน์นะคะ เพราะมีประวัติการก่อสร้างนับเป็นพันๆปีเช่นเดียวกับพระธาตุพนมที่ประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
แล้วชาวลาวเขาก็เชื่อกันว่าเขาจะมาขอพรนะคะ เขาต้องเดินวนสามรอบ รอบแรกเขาจะขอพรว่าขอให้อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ประสบความสำเร็จค่ะ
ใช่
สถานที่แห่งนี้นะครับยังได้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศลาว เพราะตราแผ่นดินของลาวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ มีรูปพระธาตุหลวงเป็นภาพประธานในดวงตรา จึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมที่นี่จึงถือเป็นศูนย์รวมใจของชาวลาวที่สำคัญมากๆแห่งหนึ่งครับ แล้วทีมงานนะครับก็ยังได้แวะซื้อของฝากคุณผู้ชมในรายการ Let me See ด้วยล่ะครับ ซึ่งหากใครอยากได้นะครับ ก็ร่วมตอบคำถามกันมาเลยครับว่า
ผู้ชมทางบ้าน
แขกรับเชิญของเราชื่อจริงว่าอะไร ใครตอบถูกรับไปเลยครับ เสื้อน่ารักน่ารักจากประเทศลาวจำนวน สอง รางวัลครับ
ข้อยຂໍເບິ່ງແດ່ ສະບາຍດີ ວຽງຈັນ
และสำหรับสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ วัดศรีสะเกษ
วัดศรีสะเกษเนี่ยเป็นวัดที่แบบคนลาวค่อนข้างจะนับถือมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ข้างในวัดเนี่ยจะมีพระพุทธรูปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบหก รูปด้วยกันนะคะ
สร้างสมัยกษัตริย์องค์สุดท้ายของเวียงจันทน์
ค่ะ
คนลาวก็เลยนับถือเป็นพิเศษ
ใช่ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะลองดูรอบๆจริงๆก็จะมีพระพุทธรูปเยอะมากนะคะ
เป็นวัดเดียวที่บ่ถูกเผาตั้งแต่สมัยสงคราม
พี่กรณ์เขาข้อมูลแน่นเหมือนกันนะเนี่ย เรามาบ่อยเรายังไม่รู้ขนาดนี้เลย
มาตลอดบ่มากับไผนอ
เอ๊ะอันนี้ก็บอกไม่ได้นะจำบ่ได้
หลังจากที่ชื่นชมกับความสงบของวัดศรีสะเกษเราก็ไม่พลาดที่จะแวะทานเฝอครับ อาหารที่เป็นที่นิยมของชาวเวียงจันทน์และดูเหมือนกับพิธีกรของเราก็จะเพลินกับการลิ้มรสความอร่อยซะจนตกรถแล้วนะครับ
ไว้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 บ่ทันอีกแล้ว
รถตู้รถตู้
ไปวัดใดไปวัดใด พูดจะพูดวัดใด
วัดศรีเมือง
ศรีเมืองไว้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  บ่ทันอีกแล้ว
ตามรถคันนั้นไปอะค่ะ วัดศรีเมืองเอ่อคนเวียงจันทน์เชื่อว่าห้ามขอความรัก เพราะอะไร อันนี้รุจิไม่ชอบแน่ๆเลยเพราะรุจิไปที่ไหนชอบขอความรัก ทำไมไม่รอเราเลย
หัวฟูเลยนั่งมาเนี่ย
วัดนี้นะครับถือเป็นวัดที่มีตำนานเกี่ยวกับการสร้างศาลหลักเมืองครับเล่าต่อๆกันมาว่าเมื่อก่อนนครเวียงจันทน์ยังไม่มีศาลหลักเมืองพอมีเหตุร้ายต่างๆเกิดขึ้นก็มักจะโทษผีสางเทวดาดังนั้นครับจึงคิดสร้างศาลหลักเมืองไว้เพื่อปกป้องบ้านเมืองให้พ้นจากเพศภัยแม่หญิงลาวที่ชื่อว่าสีเมืองจึงอาสาสละชีวิตที่จะกระโดดลงไปในหลุมตามความเชื่อแต่บางตำนานก็ว่ากันว่าเธอผิดหวังจากความรักจึงมากระโดดลงไปในหลุมหลักเมืองจนกลายเป็นตำนานอันแสนเศร้าจนมาถึงทุกวันนี้ครับ
Let me see.
ขอคอยเบิงแด้
สบายดีเวียงจันทน์
เมืองจันทร์อีก